สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับช่องของคนรักต้นไม้ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูราคานะครับ เป็นราคา philodendron นะครับ ก็ พิกัดตลาดนัดต้นไม้พัทยานะครับ ก็เปิดทำการขายทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งขาย3วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วัน ก็ เนี่ยครับ วันนี้ไปดูต้นไม้ก็เลย เอาราคานี่ครับ ราคา philodendron นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับ ไม้เลื้อย ก็ ต้นแรกก็เป็น ฟิโลลายแมสนะครับ philodendron ลายแมสนี่ครับ กระถางละ200เพื่อนๆว่ายังไงครับ ราคากำลังดีเลย น่าซื้อมาเลี้ยงมากเลย อันนี้เป็นเงินไหลขาว เงินไหลขาวนี้กระถางละ80เองครับ นี่ครับ กระถางก็ไซส์นี่ผมว่าไม่6ก็8นิ้วแล้วครับ อันนี้เป็น philodendron สีทองนะครับ80อันนี้ก็กระถางละ80เหมือนกันครับ ชื่อฟิโลอะไรสักอย่างเนี่ยครับ กระถางละ80ส่วนอันนี้เป็นฟิโล Pink Princess นี่ครับ150เองครับ ลายนี้สวยมากเลย นี่ครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ ฟิโลเม็กซิกามัมครับ นี่ครับกระถางละ500เม็กซิกามัม อันนี้เป็น ไวโอลินสีทอง ไวโอลินสีทอง200ครับ นี่ครับสวยงามมาก ส่วนอันนี้เป็นบอนกระดาษนะครับ บอนกระดาษไม่ใช่ฟิโลนะครับ เป็นไม้อะโลคาเซีย ก็กระถางละ100ก็ไม้อะโลคาเซียก็ตระกูลเดียวกับ บอนสี อะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็มาที่ philodendron ตัวนี้นะครับ ราคา50บาทเองนะครับ เพื่อนๆดูครับ ก็ลายของเขานี่ครับ ลายขาวเขียวนี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นไม้ด่างนะครับ เป็นพลับพลึงด่าง กระถางละ100นี่ครับ อันนี้ก็ฟิโลเม็กซิกามัมเหมือนกันครับ นี่ครับกระถางละ500ครับ ก็ตัวนี้แพงสุดแล้วครับ ก็ถือเป็นไม้ฟิโลเนี่ยสวยสวยนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะครับ กระถางละ300นี่ครับ จันทร์ประกายดาวก็300เสน่ห์จันทร์นี้ถือว่าราคาก็ลงมาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันป่า จันป่านี้ผมว่า อยู่แถวบ้านผมแถวภาคใต้เนี่ยเขาเรียกน่าจะเป็น บอนส้มนะครับ นี่ครับเขาขายกระถางถูกๆกระถางละ100เอง จันป่า ส่วนอันนี้ครับ อันนี้เป็นจันโกเมนครับ จันโกเมนนี่ก็200ครับ ราคาไม่แพง มาที่ philodendron อีกนะครับ อันนี้เป็น philodendron ก้ามกุ้งขน นี่ครับกระถางละ200ก็ลายด่างขาว ฟิโลตัวนี้จะด่างขาวก็สวยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันดำครับ เสน่ห์จันดำกระถางละ300ก็ สวยไปอีกแบบนะครับ เสน่ห์จันทร์ นี่ครับ ก็ชื่อเขาเป็นมงคลก็น่าสะสมนะครับ และนี่แหละครับก็เป็นราคา philodendron แล้วก็ราคา เสน่ห์จันทร์นะครับ ก็เป็นราคาประจำวันที่28 เดือนสิงหาคมปี 2565 นะครับ ก็เป็นวันนี้เลยครับ ผมเพิ่งไปมาก็เลยเก็บราคามาฝากเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครสนใจ ไม้นี่ครับ ไม้ประดับตระกูลฟิโลนะครับ แล้วก็รวมเสน่ห์จันทร์ไปด้วยครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นที่ถูกใจของ ชาว philodendron กับชาวเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็ อันนี้พิกัดสำหรับตลาดนัดต้นไม้พัทยานะครับ ก็ ฝากว่า เขาขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งขายอยู่3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็นี่แหละครับ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงก็มาดูกันได้นะครับ ต้นไม้มีเยอะมากนะครับ ราคาก็ไม่แพง ก็ผมเช็คดูแล้วก็ถูกกว่าที่อื่นเยอะนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วในโอกาสหน้าผมก็จะมานำเสนอ ราคาต้นไม้แปลกๆใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ